สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก วันนี้นกเสียฝากพรรคพวกเขาเอานกไปซ้อม ทีแรกตั้งใจจะไปกุยบุรีนะครับ แต่แจ้งมาว่า ปล่อยสามร้อยยอดนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับลม ลมใต้ลมตะวันตกเฉียงใต้ ก็ แรงพอควรนะครับ ปกติเนี่ยสามร้อยยอด สามร้อยยอดเอ่อ ถึงหมู่บ้านดีเคนี่ ใช้เวลาบินประมาณ เห็นเอกบอกว่าประมาณชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนะครับ ประมาณชั่วโมงห้าสิบห้า ก็เกือบสองชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวนี้ดูแล้วนกบินไม่ยาก นกบินไม่ยาก นกฟ้าใส นี่ก็เห็นมีตอน แปดโมงยี่สิบมีผ่านเข้าไปฝูงหนึ่ง ก็ไม่รู้ ใครซ้อมนะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีนกที่ยังไม่ได้แข่งสมาคมส่งเสริมยังไม่ได้แข่ง ก็ยังมีคนซ้อมไกลๆกันอยู่นะครับ สุดซีพีนั่นน้อยกงที่จะจะซ้อมวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันส่งนกแข่ง ก็เดี๋ยววันนี้จะทำให้ YouTube ขั้นตอนการ ส่งนกพิราบแข่งในจุดสามร้อยยอด นะครับจะทำให้สมาชิกได้ชม สมาชิกบางท่าน ไม่ไม่รู้จักเรื่องนกพิราบแข่งแต่ใจรักอยู่ในกลุ่ม อาจจะไม่รู้จักขั้นตอนว่าเขา ทำยังไงนะครับ ทำยังไงกัน ส่งยังไงนะครับส่งนกยังไง อาจจะไม่รู้ ครับจะทำวิดีโอให้ เป็นความรู้นะครับ กลุ่ม We Love Pigeon เนี่ยไม่ต้องเลี้ยงนกก็เข้ามาได้นะครับเข้ามาศึกษาหาความรู้ ดูไปดูไปเดี๋ยวก็รวมตัวเข้ามาเป็น นักแข่งนกเองอะนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้เวลานกจะเข้าแล้ว เกือบจะครบสองชั่วโมงแล้ว โอเคแล้วครับ ครับมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เป็นลูกเจ้าเดี้ยงลูกเจ้าเดี้ยงนะครับ ลูกเจ้าเดี้ยงหนึ่งตัวโอ้มาทิ้งขาดเลยมาแปดโมงยี่สิบหก ทิ้งในกรงขาดเลย ตัวชอบของพงชัย ครับเดี๋ยวจะไปดูตัวอื่น มาเงียบๆย้อนมาเลย อ้าว ตัวที่สองสีโกโก้ มายี่สิบเจ็ดนะครับ สีโกโก้ อ้าวกินซะ โกโก้ มายี่สิบหกห่างกันนาที ตัวเต็งทั้งคู่ ครับมาอีกสามมาย้อนหมดเลย จะเป็นฝูงกันเมื่อกี้เปล่าเนี่ยเอ่อแปดโมงยี่สิบอ่ะเข้าไปก้อนหนึ่ง ครับมาได้ห้าตัวแล้วนะครับ นกห่วงสามตัว นกเก่าสองตัว ครับมาอีกสี่ตัวครบแล้วนะครับครบแล้ว มาสี่ตัวครบแล้ว เกาะหลังคา เมื่อกี้ลืมเอาธงลงปักธงก็เลย ตื่นธง ครบแล้วครับเก้าตัว น่าจะย้อนกลุ่มใหญ่ไปเมื่อกี้นะเข้าไปก้อนหนึ่งย้อนออกมา ตอนผ่านนกที่ผ่านไปน่ะแปดโมงยี่สิบ แล้วก็ฉีกมา ตัวแรกถึงชุดสุดท้ายนี่ก็ ใช้เวลาหกนาที ครบ ตัวแรกแปดโมงยี่สิบหก แล้วก็สี่ตัวสุดท้ายแปดโมงสามสิบสอง โอเคนะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จดเทียงจดอะไรได้ เจ้าโก้มาไม่เหนื่อยเลย เดี๋ยววันนี้จดสี แล้วไป สู้จุดหน้า จุดแรกยอมฟรีไปก่อน ยอมผ่อนไปก่อน อันนี้มาตัวแรกนะครับลูกเจ้าเดี้ยง เจ้า แปดห้าสองห้าสองนะครับ ตัวที่สองทิ้งกันนาทีคือเจ้าโก้ เจ้าโก้ลูกจอมเกเรนะครับ แล้วก็ตามด้วย ลูกที่เก้าเชียงราย นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนกเก่ามาพร้อมกันสามตัวนกเก่า สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ กงดีเคบางบอนก็เดี๋ยวจะเอานกไปแข่งที่สมาคม ซี พี นะครับ ก็สมาชิกบางท่านอาจจะไม่ <coughs> ไม่รู้ขั้นตอนว่า เวลาส่งเอานกส่งแข่งเนี่ยเขาเอาไปส่งกันยังไง นะครับ ก็จะทำ YouTube ให้ ให้สมาชิก ครับที่ยังไม่รู้จัก ครับยังไม่รู้จักการขึ้นนก ว่าเขาขึ้นกันยังไง ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ สมาคมเขาจะกำหนดเวลารับนกตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่ง ถึงเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ ก็ แต่เวลาปิดรับนกนี่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่ที่ระยะนะครับ ถ้าระยะไกลขึ้นเขาก็ ร่นเวลา ปิดรับนกให้เร็วขึ้นมาอีกนะครับ จุดแรกๆนี่ใกล้ๆไม่เป็นไร อาจจะ สิบเจ็ดจุดศูนย์ น ครับพอไกลๆไปเรื่อยๆก็อาจจะขึ้นมา สิบหก สามสิบ แล้วก็สิบหก สิบห้า สามสิบ สิบห้า ครับ จนบางทีจุดสุดท้ายเนี่ยอาจจะรับไม่เกินบ่ายสองโมงนะครับ ไม่เกินบ่ายสองโมง รถบรรทุกนกก็จะต้องรีบเดินทางไป จุดปล่อย จุดปล่อยนั้นอาจจะอยู่ไกล ต้องขับรถใช้เวลานะครับระยะทางไกลขึ้น ตอนนี้ ดีเคบางบอนก็จะแข่งจุด สามร้อยยอด เมื่อเช้านี้ก็นกไปซ้อมมาแล้วสามร้อยยอด นกที่แข่งสายใต้มีสิบสองตัว ที่ไปทำ ข้อมูลไว้ทำชิปลิงไว้ ทำไว้สิบสองตัว นะครับเมื่อเช้าไปซ้อมส่วนตัวแล้วไปเก้าตัว ไปซ้อมสามร้อยยอด บินหนึ่งชั่วโมงห้าสิบหกนาทีนะครับ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบหกนาที ส่วนอีกสามตัวนี่เอาไปแข่งสมาคมนะครับ เพราะว่ามีตัวหนึ่งเจ้าศูนย์เก้าเนี่ยมันจะ มันติดไว้ทีหนึ่ง ก็แข่งไปเผื่อมันจะติดเรื่อยๆเรื่อยๆไป ถ้าติดไปอีกสักสองสามจุดสี่จุดเนี่ย มันก็มีโอกาส ได้ลุ้นเอพิเจนนะครับ อยู่ในกลุ่มที่ได้ลุ้นนกถ้าติดทุกจุดเนี่ย ทั้งหมดสิบสามจุดเนี่ยถ้าติดไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอกาสที่มันจะ ลุ้นรางวัลเอพิเจนก็มีนะครับ เอพิเจนที่รางวัลก็ไม่ธรรมดานะ เป็น ถ้วย ถ้วยพระราชทาน นะครับ นกเอพิเจนเนี่ยหายากกว่านกถ้วยนะ นกได้ที่หนึ่งได้ที่สองได้ที่สามแล้วพวกนี้ก็ ธรรมดาธรรมดาแต่นกที่ได้รับรางวัลเอพิเจนเนี่ย เป็นนกไม่ธรรมดา ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยนกเอพิเจนเนี่ยจะแพงกว่าตัวนกถ้วยนะครับ มันได้ราคากว่าเยอะ นะครับ ยิ่งเอพิเจนมีถ้วยแถมด้วยเนี่ย มีถ้วยติดมาสักใบสองใบเนี่ยโอ้ราคาพุ่งพรวด แพงกว่านกตัวที่หนึ่งอีกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ ก็จะจับนกลงเข่ง สามตัวก็ไม่ไม่ไม่เยอะ ก่อนลงเข่งก็จับดูเนื้อดูตัวดูกระเพาะดู ดูอาการนกว่ามันพร้อมไหม เป็นหวัดไหมบีบจมูกดูว่ามีน้ำมูก ไหลออกมาไหม จมูกแดงๆไหมนะครับ ถ้าจมูกแห้งขาวก็โอเค แล้วก็ดูที่ดวงตา ดวงตาไม่มีฟองอากาศนะครับไม่มีฟองอากาศในดวงตาก็โอเค ตาใสวาว นะครับ เนื้อสมบูรณ์เป็นสีชมพู ขาเป็นเกล็ด ออกสี ม่วงยิ่งดีอ่ะนะขาเป็นสีม่วงยิ่งดีนะครับ ก็เปิดปากดูปลายลิ้นถ้าปลายลิ้นขาวก็แสดงว่า <coughs> นกสมบูรณ์ แต่ถ้าปลายปลายลิ้นนกเนี่ยเป็นสีม่วงม่วง ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ภายในไม่ดีนะครับ ก็มีจุดที่สังเกต วิธีจะเอานกลงขึ้นแข่งก็ ก็มี หลักเกณฑ์นิดๆหน่อยๆนะครับเป็นเคล็ดลับ เป็นข้อสังเกตนะครับ ยิ่งจะเอาไปบู๊กับมุมน้ำเงินเนี่ยยิ่งต้องดูหน่อยนะครับ บางคนไม่รู้หรอกนก จับลงเข่งจับลงเข่งไม่รู้บางตัวก็ เฉียวชนมามันไม่มีอาการให้เห็นเขียวช้ำ ก็ไม่ได้จับดู ดูใต้ปีกดูอะไรไปก็หายนะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นนกเนี่ยมันก็ต้องมี ขั้นตอนมีวิธีการนิดหน่อย พวกแข่งนกมานานๆเขาจะรู้นะครับ เขาจะเรียนรู้ของเขาเอง แต่พวกนกใหม่ๆนักเลี้ยงใหม่ๆนี่อาจจะ มองข้ามจุดนี้ไปแล้วก็ไม่ละเอียด โดยเฉพาะเจ้าของกรงไม่ได้มาจับเอง ให้ลูกน้องให้ลูกจ้างจับนี่ มันก็จับอย่างเดียวอะ จับเหมือนเอ่อ จับผักจับปลา นะครับ ไม่มีความละเอียดละออไม่มีการสังเกตเหมือนเจ้าของกรง โอเคนะครับอันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งจับนกไปลงเข่ง แล้วก็ สังเกตดูตัวนก หัวจดหางนะครับ แล้วก็เอาลงเข่งไป โอเคเดี๋ยวขั้นตอนที่สองเดี๋ยวจะไปดูที่สมาคมโอเคนะครับ ครับวันนี้ก็ สมาคม ซี พี
พี่ชิงก็เที่ยงทุกตัวไงที่อยู่ไงแต่ไม่เป็นไรอ่ะขาดตัวนี้ตัวเดียวก็พอไม่เป็นไร
แข่งจุดสามร้อยยอดนะครับ
เก้าสี่ตัวผู้อ่ะ
นี่ นี่จะสี่โมงเย็นอยู่แล้วปิดห้าโมง นกยังเยอะอยู่เลยนะครับ
เอาไม่รู้ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวก็ ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอกจุดเดียวไม่เป็นไรเว้นมันไปก่อน เออมันปิดนั่นแหละก็อยู่ก็นั่นแหละพี่ก็อยู่ อ่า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  เออเออเพราะวีแม่งหน้าตามันก็เหมือนกันด้วย มีกลับมาตัวเดียวใช่ป่ะหาย อ่าโอเค เหรอ เหรอ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปแล้วโทรมาบอกพี่แล้วกันนะ โอเค
นั้น นานๆเจอตีใหญ่สักที
สวัสดีครับพี่
สวัสดี ครับนี่ตีใหญ่
เดี๋ยวผมออกตัวเชิญตัวมากเกินไป
เขาบอกตีใหญ่ตายไปแล้วไม่จริงอะ
อาสองสามแปดสามแปดหนึ่งเก้า
ครับนี่เวลา
ผมยังตกงานอยู่เลยป่าเอ้ย
เวลานกเขาจะขึ้นแข่งเขาจะต้องเอานกอ่าก่อนที่จะ
อาสองสามแปดสามแปดหนึ่งหก
ก่อนที่จะแข่งนะครับก็จะเอานกมาลงข้อมูลที่สมาคมก่อน ก่อนเริ่มแข่ง
อาสองสามแปดสามแปดสองศูนย์
หลังจากนั้นก็บันทึกข้อมูลกับเครื่อง ตัว master
อาสองสามแปดสามแปดสองสอง
นะครับเสร็จแล้วก็ เวลาเอานกมาแข่งนี่เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากก็เอานกมาผ่านเครื่องเนี่ยตัวอ่านตัวนี้ตัวเดียว นะครับ
อาสองสามแปดสามแปดสองหนึ่ง
มันก็จะบันทึกไปใน ส่วน บันทึก รายละเอียดต่างๆของตัวนก นะครับ นะครับ
อาสองสามแปดสามแปดสองเก้า
ตีใหญ่ตีใหญ่แห่งวงการนกพิราบแข่ง
เฮ้ยมามวยเล่นสี อาสองสามแปดสามแปดสองหก
แล้วเบาหวานดีขึ้นยังตีใหญ่
ดีขึ้น ตอนนี้อยากจะเลี้ยงนกแต่ยังไม่มีใครกระจ้างเลี้ยงเลย
หากงไม่ได้อะ
หากูไม่ได้เลยครับอาสองสามแปดสามแปดสองแปด ประกาศตรงนี้เลยเกิดพรุ่งนี้ก็พูดไปเลย
เฮ้ยเอาเปล่าเดี๋ยวพี่จะลงในกลุ่มให้
เดี๋ยวเดี๋ยวลงปุ๊บแม่พรุ่งนี้โทรมายับเลยกู
เอาเปล่าเราเอาเปล่า
อาสองสามแปดสามแปดสามสาม
เอาไหมเดี๋ยวเขียนให้
ไม่รู้ก็มีคนจ้างเปล่า
ถ้าเขียนไปไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่า
โอเค
อาสองสามแปดสามแปดสามแปด ลงเลย
ครับ
ลงไปเล่นๆ
ตี ตีใหญ่อ่าอยากจะเลี้ยงนกกรงดังๆต้องเอากรงใหญ่ด้วยใช่ไหม
เออไม่รอเอาแบบให้มันทำเลยโอเค
อืม
อาสองสามแปดสามแปดสามสอง เบื่อเหมือนกันเนี่ย ขับรถแล้วมันก็อย่างนี้อย่างนี้
คนรักนกเนี่ยนะมันมันหนีไม่พ้นหรอก
ใช่ใช่ อาสองสามแปดสามแปดสามศูนย์
นี่กี่ตัวแล้วหนูประมาณสามพันได้ยัง
ยี่เจอเฮียภูมิแซวเลยเฮียภูมิถามว่าเอาแล้วมาเลี้ยงที่ไหนผมไม่ได้เลี้ยงอยากจะเลี้ยงนกไหม
สองพันขึ้น มากกว่าเขาอยู่แล้วนะ
ใช่เฮียจะสนใจผมอีกเหรอ อาสองสามแปดสามแปดสี่หก ไม่หรอกไม่เฮียภูมิ
ดีครับท่านสมาชิกวิลเลอร์พิเจนที่เห็นนี่คือต่อยจิตติเนต
ห้าแปดหนึ่งแปด
ดาวดังในอดีต ปัจจุบันกำลังเริ่มจะดังแล้ว นะครับ แล้วก็นี่คุณกิมสมาชิกในกลุ่ม นักเลี้ยงอยู่บางแค
ผมผมว่าพี่ต่อยปีนี้นะ
วัน วันนี้ก็มีเรื่อง
แบบแรกโป๊ะเลย
จะให้สมาชิกชมคือ
สี่วันนี้นกมาแน่นอน
ในมือนี่นาฬิกา
นกมาดีด้วยแป๊บเดียวยี่สิบผมผมไม่ต้องห่วงหรอกกง
นาฬิกาต่อยจิตติเนต
กงใครถ้าถ้าเต็งๆอยู่เนี่ยผมมันก็
ซื้อมาใหม่ รุ่น เอ็ม ทรี
ผมไม่หันไปดูแล้ว
เอ็มสาม ราคาเท่าไหร่เนี่ยต่อย ราคาเท่าไหร่
ซื้อครบ antenna แผ่นหนึ่งนาฬิกาเรือนหนึ่งแล้วก็ blasting light เจ็ดหมื่นกว่า
ทำไมอ่ะ
โอ้ชุดหนึ่งนะ
จดให้เขาไปดิ
ครับหนึ่งชุดเนี่ยมีนาฬิกาเรือนหนึ่งแล้วก็แอ นเทน่าหนึ่งแผ่นแผ่นใหญ่ใช่ไหม
Blazing Light แผ่นใหญ่
แผ่นใหญ่แล้วก็ ชุด balancing light
Blazing Light ห้า จี
นะ
Blazing Light ห้า จี
คนอื่นจด
แล้วที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้กี่
ผมก็ต้องสามเท่านั้นน่ะ
G อ่ะ สี่ จี อ่ะ โอ้ที่ไป ห้า จี แล้วนะครับทั้งชุดเจ็ดหมื่นเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นกว่าร่วมแปดหมื่น
เกือบแปดหมื่นแล้วครับที่เห็นในมือนี่คือ
เฮ้ยผมไม่หยิบเฮ้ยผมไม่หยิบ
เอ็ม ทรี เอ็ม สาม
เดี๋ยวจัดการให้พี่สืบ
นะครับ
ครับ สองคนละสองเนี่ย
ถ้าเบื่อก็เอาเอามาให้บ้างก็ได้นะจะได้เอามาขายต่อเลยนะ
ผมว่าคอยดูนกใครมาเป็นยังไงมาเป็นยังไงผมคอยเก็บข้อมูลหมดอ่ะ
ครับนี่อาจารย์โขงวันนี้ มาจดกุถึงถึงสองร้อยตัวไหมเนี่ยเที่ยงเนี่ย กี่ตัวแล้ว
แปดสิบต้องแปดสิบได้มั้ง
โอ้โหเกือบทั้งกรงเลย
ก็ไล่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 ผม คือส่วนใหญ่พอบอกลูกค้าปุ๊บลูกค้าก็ เขาจดแบบเสียไม่ได้ไง
อืม
เขาจดแบบเสียไม่ได้
อย่างพี่นานเนี่ยเต็มใจใช่ไหม
ครับ
สั่งไว้ล่วงหน้าห้ามลืม
ส่วนใหญ่ก็จดกันเกือบหมด
ครับ ก็คิดว่าภูเก็ต <laughs> ภูเก็ตจะเหลือสักกี่ตัวก็ไม่รู้นะแต่ละคนนะ พี่นันนี่ห้าตัวภูเก็ตเหลือตัวเดียวก็พอแล้ว
แปดหนึ่งแปดห้าแล้วก็
โอ้นี่บัญชีเพียบเลย
เดี๋ยวหนึ่งแปดเก้าเก้าศูนย์
เสียโขง ใครได้ยินชื่อก็ผวา
อืม โหเล่นแล้วไม่มีทิ้งจ่าย
โอ้เย็ดตา
อืม
โดนตัดห่วงบ่อยเลย
ใคร
ผมโดนบ่อยผมโดนบ่อยที่ต่อยโดนบ่อยแล้วผมไม่เคยเอานกใครนะผมกล้าพูดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ไอ้นี่มันยังหมั่นหมั่นไส้เลย
พวกนี้ ผมว่าเป็นโรคจิตพวกนี้
เออ
คือเขาไม่รู้ว่าของใครเขาโยนปุ๊บตบปั๊บ
ของพี่ตกไปได้พี่ปล่อยเอาเลย
แต่ผมผมไม่เอาผมโยนบางทีผมก็โยนโยนโยน
เออ ใจเขาใจเรา
ไม่เอาเลย บางทีโยนโยนไป
นี่บางทีหัวหินยังโทรมาเลย
เราเล่นกันแบบ
เฮียห่วงนี่ของพี่นะบอกได้สายเลือดอะไรอาไปหา
เรา
กำลังใส่เสื้อทีมเดียวกับพี่ต่อยแล้วนะ พี่ต่อยจิตติเนตรแหมชมกันต่อหน้าต่อตาทุกคุณเสียเลยนะ
สีแดงเหมือนกัน
ว่าไงเมื่อกี้ว่าพี่ต่อยเป็นไง
ชลบุรี อ๋อ
นักเล่น
พูดถึงเรื่องเล่นเล่นดี
มือหนัก มือหนักในอดีต
สุภาพบุรุษไง
เออ
ได้คือได้เสียคือเสีย
พอๆกับเสียหัวนะเสียหัวลูกกอกนะ ทุกอย่างรอบ เวลาเขากินเมื่อไหร่ไอ้คนที่ต่อหลังอย่าไปรอเศษตังทอนเลยไม่มีทาง บาทเดียวก็ไม่เหลือ
ไม่มีพอเลย
ไปซื้อน้ำแข็งเปล่ายังไม่มีเลยพวกกินหมด แต่เวลาตอนจ่ายอ่ะ ไม่มีคนเห็นใช่ไหมต่อย
มีก็เห็น
พอตอนกินเล่นไก่เนี่ยสามสิบหกตัว
แอบ เออ กงไหนกงโขงอ่ะ
ไม่ใช่กงกงนู้น
เหรอ
ใช่ปะปีนั้นอะแต่กินนะ
เกือบ
จริง
แต่กินสามสิบหกตัว
ขาดทุนไหม
ไม่ขาดทุน
ไม่
จดสามสิบหกตัวเนี่ย
ทุกตัวเล่นหมด
ตัวเล่นหมด
แล้วแล้วดึงไหมดึงไหม
ดึงไม่ได้
มาก็ใส่
มาก็ฟังอย่างเดียวว่ามันเล่นทุกตัว
เหรอ สมัยก่อนมีตัดลบสิบอะไรไหม
ใช่ เมื่อนี่เองมาสักห้าหกปีนี่เอง
เหรอ
เพราะผมมีเมมไว้เหรอ
ฮะ
มีเมมไว้
อะไรนะ
มีจุดไว้
ผมปีนั้นผมผมเล่นนะก็ที่วงสองแสนน่ะ
อ๋อ
ที่วงสองแสนผมกินไง
นี่ครับต่อยจิตติเนตสายสายไหนนะที่ว่าจดสามสิบหกตัวเนี่ย
ใส่เหนือใส่เหนือใส่เหนือ
สายเหนือจดจดเด้งใช่ไหม
แล้วพอมาที่สุดท้ายอ่ะผมกำเงินไปสี่แสนอ่ะไม่พอจ่ายหมดเลี่ยมเลยอ่ะ ที่สุดท้ายแต่ก็
ปีไหน
แต่ ปีนั้นก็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 ไม่ขาดทุนเพราะว่าผมไปกิน กินที่วงสองแสนเล่นกันไม่กี่ตัวผมไปกินมาก่อน ก็เลยโชคดีไป
เออ ซ่าใช่ไหมตอนนั้นข้อหาซ่าใช่ไหม
โห เหงื่อตกเลย
จ่ายทีเท่าไหร่สี่แสนเหรอจุดเดียวอ่ะ
แม่สายมั้งแม่สายถ้าจำไม่ผิดนะจ่ายสองแสนวงหนึ่งแล้วเล่นไก่เล่น เล่นไก่เล่นเพี้ย
อ๋อไปใส่วงใหญ่อะดิ
หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง
ไปกินทุนตรงนั้นเหรอนะวงใหญ่อะนะ
เล่นมิดอ่ะ
วงใหญ่
เทียงด้วยเทียงโหเทียงเทียงเทียงทิ้งเนี่ยดูดิดูเทียงทิ้งแล้วไม่กินทีกันเทียง
นี่ถ้าถึงชุมพรเนี่ย
ขายคัดออกพี่ต่อยก็เหมือนกันนะ พี่ต่อยไม่ค่อยคัดออกเลยนะถ้านกแบบหายไปแต่ยังไม่คัดออก
ใช่ใช่ใช่
อืม
ซื้อแล้วเคยกินได้ไหมล่ะเมื่อวานคืนยังคุยกันเรื่องนี้เลย กลับมาแล้วมากินด้วย
ซื้อยังไงวะ
นกหายไปแล้วบางคนก็ขีดออก
นกหายไปแล้ว ไม่ขีดออกไง สมมติมันเหลืออีกไม่กี่สามป้ายสองป้ายเงี้ยพี่ต่อยเขาไม่ขีดออกเขาจ่ายจ่ายต่อ
ผมเจ๊ อย่างเนี้ยอย่างเหลือ เหลือวันนี้ชิงอ่ะพี่หรือวันนี้ชิงนกไม่อยู่ก็คัดออก ที่เหลือที่ยังหายไปยังไม่มาก็ทิ้งต่อ สมัยก่อนไม่เหมือนตอนนี้
หมายถึงรอมันใช่ไหมไม่ไม่
รอมัน
แต่เดี๋ยวนี้ยาก
คัดใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันไม่กลับเลยมันไปแล้วมันไปเลย
เดี๋ยวนี้ไปแล้วไปรับเลย
อ๋อ
สมัยก่อนยังมียังมีกลับมา
เดี๋ยวนี้แข่งเสร็จน่าจะเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ได้ สิบเปอร์เซ็นต์
นี่พี่นั้นซื้อไว้ห้าห่วงหนึ่งไอ้สองบวกสาม
ครับพี่เส
ยังอยู่ครบ
ฮัลโหล
ปล่อยบินบ้างยังระวังเลยนะค่อยๆปล่อย
ฮัลโหลครับ
โอ้โห กลัวชน พรุ่งนี้ลมก็แรงอีกพรุ่งนี้บินประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงอะต้นทาง
แต่เมื่อเช้าเมื่อเช้าขึ้นขึ้นขึ้นนี่นะ
พรุ่งพรุ่งนี้ผมว่าไม่น่าถึงพันหก
หืม
พี่ศรีครับ
ไม่น่า
ผมกลัวจะตกรถ
สปีดพี่คิดไม่เป็นแต่พี่รู้ว่าระยะเวลา
เอามาเอากี่ตัว
ถึง สามร้อยยอดถึงกรงพี่นะ
เอากี่ตัว
บางบอนอ่ะ
เทียงเทียงอ่ะ
บินไม่เคยถึงสองชั่วโมงที
แล้วเดี๋ยวมาจดเอง
ชั่วโมงห้าสิบห้าห้า ห้าสิบกว่าไม่ถึงสองชั่วโมงนอกจาก
ก็เนี่ยอาทิตย์ที่ขึ้นไปสภาพดีขึ้นไปคือสภาพดีอ่ะ
ลมนิ่งจริงๆหรือว่าทวนลมอย่างเงี้ย
ขึ้นไปสภาพดีไม่เป็นไร
มั่วแล้ว
เดี๋ยว
นี่คือป๋าดำพนาวัน ตอนนี้ร่างกายกลับมาดีแล้วใช่ไหมดียัง
ดีแล้ว
ดีแล้วนะเลี้ยงนกได้อีกไหม
สู้สู้ ได้ได้ได้
ได้ได้อ้าวเป็นกำลังใจคนเลี้ยงนกต้องให้อายุยืนยืน จะอยู่กันนานๆ
ทำไมเลี้ยงนกอะไปไวล่ะ
เออถ้าไม่เลี้ยงนกนี่แย่เลย
นกอะไร
ปวดขี้อย่างเดียวแน่
อ๋อนกต่อย
ครับดำพนาวันมือเก่ามือแก่นะครับ ถ้วยหลายใบแล้ว
นกมันไม่สมบูรณ์เนี่ย แต่ห้าหกสี่
แล้วแล้วตอนนี้ใครเลี้ยงให้ไอ้กงน้องเล็กเหรอ
น้องเล็กไปเลี้ยงแล้วผมไม่เลี้ยงแล้ว
อ๋อ
ถ้าไม่เลี้ยงนกก็ไปไวนะพี่ดำ
อ้าว อย่าหยุดอย่าหยุด
มีแต่ฝากฝากชาวบ้าน
อ่ะ